ก็จะได้แต่ว่ายังไม่ฟื้นเนาะ
여기가
ค่อยเอา สวัสดีค่ะพบกับช่องสะใภ้เกาหลี by Korea นะคะ วันนี้ซอจะพาเจ้าเงินกับเจ้าทองนะคะสองหนุ่มของเราไปทำหมันค่ะ ก็เด็กๆนะคะ มีอายุประมาณ 8 เดือนแล้ว ถึงเวลาอันสมควรแล้วนะคะค่ะ ค่าทำหมันซอยังไม่ทราบนะคะ ว่าอยู่ที่ราคาเท่าไหร่ดังนั้นต้องไปชั่งที่โรงพยาบาลก่อนนะคะ แล้วคุณหมอก็จะบอกราคาเราที่โรงพยาบาลค่ะงั้นเดี๋ยวเราไปฟังผลด้วยกัน แล้วก็ไปรอรับเด็กๆกลับบ้านพร้อมกันนะคะ ก็ไม่นานนะคะ เดินทางประมาณ 10 นาทีค่ะ 10 นาทีนิดๆโรงพยาบาลไม่ไกลค่ะ อยู่ใกล้ มาข้างนอกครั้งแรกนะคะ แล้วก็อยู่ในกระเป๋าเดินทางแบบนี้ครั้งแรกเลยค่ะ ไม่ร้องเลย ไม่ร้องสักแอะเลยตอนที่พาเจ้ารวยไปผ่าตัดนะคะ โอ้ยเจ้ารวยนี่ร้องทั้งไปทั้งกลับเลยค่ะ ถึงแล้วค่ะ คุณหมอคงดีใจมากเลยค่ะ เพราะว่าให้กระเป๋าเจ้ารวยมา แล้วก็ตกมาสู่ เจ้าทองกับเจ้าเงินด้วยนะคะ ได้ใช้จริงๆ คุณหมอเห็นคงจะแบบว่ารู้สึกแบบดีใจ แค่มอง
앞에 다
ร้องแล้วค่ะร้องแล้ว
얘들만 하나요?
เสียงใครโอท้อง
얼마나요?
รอคุณหมอแป๊บนึงลูก คุณหมอกำลังทำงานอยู่ รสอรสอซออยู่นี่ โอ้ย
야, 이름부터 줄게요. 일단은 짧게는 한 일주일 열흘 정도 좀 치료를 해야 될 거야, 아마. 아마 흑백스 같아요, 내가 봤을 때, 그죠?
อ่ะยูโบเมวหรือหมา
제일 많이 본 게, 거의 우리가 봤을 때 이게
หนูเป็นแมวนะลูก อุ้ยอุ้ยโหดนะเนี่ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย
한 분당 거의 한 내가 봐서는 한 3.5kg 나갈 것 같은데, 거의 3.5kg 나갈 것 같은데.
2 ตัว 9 กิโล
야, 안녕. 오, 어이구, 야, 잘. 로인 잘했죠?
네. 그날도 바로 회복하더라고요.
그래요.
<laughs> 회복 엄청 빠르더라고요.
평소에 여기 읽어보시고 동의서 사인 해주시면 되고요.
알겠습니다.
야, 귀찮게 하지 마. 실패, 실패. 하지 마, 하지 마.
왜 비켜나? 얘도 싫다잖아. 얘 같은 또래니까 놀라.
은통.
네.
은텅하고,
은이란 텅.
은이, 얘 텅.
네네.
은이하고 텅이.
하얀색이 은이고 금색 도는 게 텅이에요.
텅이 뭐야? 아, 알았어요.
ออกไปกินข้าวกับพี่ชินกินข้าวเสร็จก็อีกสัก2 ชั่วโมงก็มารับเด็กๆกลับบ้านได้เลย ไม่เหมือนรวยๆรวยๆใช้เวลาผ่าตัดนานมากค่ะรวยๆนี่โอแลนด์เนาะอยู่พูดเนาะเออหนึ่งเออ
음, 푸잉.
โอ้ยมีใบเซ็นด้วยนะคะเซ็นรับรองว่าเราอนุญาตให้ผ่าตัดเนาะ
들었어요. 목덜미 여기 들었어요.
아, 이게
คุณหมอฉีดยาสลบอยู่นะคะ
죄송합니다. 수술하기 아깝다.
아, 괜찮아요. 아이고, 잘했어. 아이고, 잘했어요.
괜찮죠.
됐어.
아이고, 잘했어요. 아.
아, 얘는 좀 걱정인데.
열고.
아, 등.
โอเค
<laughs>
갑자기 내게 나타나준 너. 난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈에 반한다는 이야기가 널 보는 순간 이해가 됐어. 매번 야야야야야 불러 널 야야야야 내 맘을 고백하려고 타이밍만
เบอร์เกอร์นะคะ อันนี้อะไรคะโอปะ
에그드로 샌드위치.
แซนด์วิช
음,
고기 없어
고기 없어.
ไม่เอา
<laughs> 이건 치킨.
อืม chicken โฟกัสแล้ว ช่วงนี้โควิดค่ะ ก็เลยไม่กล้าเข้าไปนั่งกินในร้าน ก็เลยซื้อเข้ามากินในรถกันอืม
맛있어?
อืมเป็นขนมปังแล้วเป็นขนมปังแล้วก็เป็นไข่ข้างในอร่อยดี
달걀. 음, 이거다,
อืมไม่หรอ อร่อย
음.
ตอนนี้นะคะมารับทองกับเงินค่ะผ่าตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ว่ายังไม่ฟื้นเนาะอยากอิสโยเออเพราะว่ายังมียาสลบอยู่นะคะ
음, 음. 아, 남자로서 끝났구나.
อ้ายคิดถึง
얘도
อืมเนี่ย
수술해서 다 이렇게 하고, 예, 예.
อืมอันนี้กุชู
아니에요.
알 고추
아니에요.
알
알, 알.
예, 맞아요. 땅콩.
ตังคง
땅콩이요. 네, 그렇게. 예, 땅콩이라고 저를 하세요. 얘도 땅콩, 얘도
อืม
땅콩 이렇게 다 제거됐습니다. 제거됐고,
นะคะก็กลับมาถึงบ้านแล้วค่ะ
맞 회복 중입니다.
เจ้าทอง อันนี้เจ้าทองเนาะ เจ้าทองยังเมายาอยู่เลยค่ะ ผ่าตัดเสร็จเรียบร้อย ส่วนนี้เจ้าเงิน เจ้าเงินเริ่มฟื้นแล้วนะคะ อยากจะกินข้าวค่ะ แต่ยังกินไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะคะนี่ พยายามจะกินข้าวค่ะหิวข้าวไม่ได้กินข้าวตั้งแต่เมื่อคืนนะคะทุกคนทั้งสองตัวเลย เพราะว่าก่อนจะไปผ่าตัดนี่หมอเขาก็ห้ามให้กินข้าวห้ามให้กินน้ำนะคะก็คืองดน้ำงดอาหารเนาะ หิวข้าวมากเลย ฤทธิ์ยายังไม่หมดเลยค่ะแต่ขอกินข้าวก่อนนะคะหิวมากยาก็เมาข้าวก็หิว รวยมา รวย รวยจำลูกตัวเองไม่ได้นะคะ รวยมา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  ค่าผ่าตัดของสองหนุ่มน้อยนี้นะคะอยู่ที่ราคา 320,000 วอน หรือคิดเป็นเงินไทยนะคะ 8,800 บาทค่ะรวมทั้งค่าผ่าตัดค่ายาอันนี้คือรวมไปหมดแล้วนะคะก็เบาหวิวกันเลยทีเดียวค่ะทุกคน <laughs> เดี๋ยวซอนะคะจะมาอัปเดตให้ดูด้วยนะคะว่าหลังจากผ่าตัดได้ 3-4 วันอาการเด็กๆเป็นยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวเจอกันอีก3วันหน้าค่ะ 커피, 카페.
영양제.
ก็จะมีพวกกากกาแฟนะคะเอามาผสมกับ เหล้าสาโทที่ลูกค้ากินเหลือในร้านอาหารเนาะไม่มีปริมาณไม่มีสัดส่วนนะคะก็คือใส่ๆไปเลยค่ะหมักไว้20 วันค่ะแล้วก็มาโรยใส่หน้าดินค่ะผักสวยดินดี
너 쥐하고 친하잖아.
하지 마. <laughs> 안 깜빡했어요. <laughs>
이거 안 깜빡했어요.
응. <laughs> 깜빡해요. 괜찮아요. <laughs> 엄마 잊지 마세요. 엄마 깜빡하지 마세요.
없어요.
오.
รากผักชีนะคะ สวยมาก ดูดิคะ สวยยาวอ่อน ว้าว 네. 고생했어요.
พ่อปู่ค่ะ 아이고 우리 사이
엄 마 탁 먹어? 아, 그래?
เอาคือว่าบ่มีหอมปลอม
มากลับละ2,000จ้ะ กลับละ2,000หมดเลยจ้ะ
เอาด้วย
แม่น้ำไง
อันพักอันนี้จักบาท
ค่อยเอา แม่เอาแพ็ค
แพงจักบาท
ไทยแผงละ5,000จ้ะ
เอาแม่นอยู่บ่ อันแม่นนั่น
ไกลๆเด้อเรียนจ้ะสวัสดีค่ะ
พ่ออยู่บ่ พักกันนั่นจักบาท อันพักนี่กำมาจักบาท
กลับแล้วสองค่ะ
คือบอก
ใส่พี่ปูน่ะ
นะ นี่ล่ะพี่
โอ้ยปูสวัสดีค่ะ
จ้า ก็ต้องไปคุณนะคะ
นั่นน่ะ
สะใภ้เกาหลีแหม่ สะใภ้เกาหลีแหม่พ่อแหม่
หลังจากที่ผ่าตัดครบ 3 วันแล้วนะคะ สองหนุ่มก็กลับมาใช้ชีวิตปกติแข็งแรงดีค่ะ อยากจะบอกว่าใช้ชีวิตปกติกันตั้งแต่วันแรกที่ผ่าตัดแล้วนะคะ พอฤทธิ์ยากลับมาบ้านใช่ไหมคะ พอฤทธิ์ยาสลบหมดปั๊บ ลุกขึ้นมากินข้าวแล้วก็เดินไปเดินมานะคะ เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยค่ะ ทำให้ซอรู้สึกว่าเอ้ยการผ่าตัดทำหมันแมวเนี่ยไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดนะคะ เขาใช้ชีวิตของเขาปกติเหมือนเดิมเลยนะคะ ทองนี่ฉลาดนะรู้เรื่องอะทองมาทาแป้งก่อนทองแป้งกันเห็ดลูกมาเร็วๆเดินหนีไปไหน ทองกลัวไปแล้ว ไอ้กูฉันได้จะไอ้ก็จะได้จะไอ้ก็จะได้จะ ทองมา นี่ทางนี้ ไอ้ก็จะได้จะไอ้คนเก่งมานี่มาลงมา ไปเถอะละอ๋อเรียบร้อยแล้วลูกไป ขอมือหน่อยครับมาขอมือหน่อยมีขอมือหน่อยมาปั๊บผมเดี๋ยวใช้ได้จ้ะ เดินคนหลอกอ่ะเอ้ยสูงยังเลยครับสูงแล้วก็หล่อมากเลยครับ ฮึบ หนูเอาไปชิมเม็ดนึงไหม กินข้าวกินข้าวมอมลานมอมลาน อุ้ย เดี๋ยวมันจะสรุปทีเดียว นี่ของหมาลูก ชัวร์ ด้วย
온지나.
ด้วย ชัวร์ เดินผ่านมองจ้า ผ่านมองจ้าอีด้วย
얘 내 몸 큰일 나. 언제 새끼 가지면 어떻게.
ไอ้ใจจ้า ไอ้ใจจ้าเดี๋ยวบอกให้ชินโดนโป๊ะหน่อยชินโดนโป๊ะหน่อย
뽀뽀 안 해.
โป๊ะโป๊ะโป๊ะ โป๊ะโป๊ะโป๊ะ 안녕하세요. มาชินกู ช่วงบ่ายค่ะที่ร้านอาหารก็ไม่มีคนแล้วนะคะ ก็จะออกมาทำงานข้างนอกกัน เพื่อนแม่ก็มาเล่นด้วยค่ะ